สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเรียนภาษาไทยกับคุณครูทิพย์นะคะ ห้องเรียนภาษาไทยบายคุณครูทิพย์ วันนี้จะเรียนกันเรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะ การผันวรรณยุกต์เราจะใช้ความรู้เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือจะใช้อักษรสามหมู่ค่ะ อักษรกลางสูงต่ำค่ะ ทีนี้เรามาดูการผันวรรณยุกต์ค่ะ เขาบอกว่าการผันวรรณยุกต์กับอักษรกลางค่ะ อักษรกลางสามารถผัน ได้ห้าเสียง เช่น อักษรกลางก็จะมีไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เรามาดูกอไก่ค่ะ อ่ะอย่างเช่นคำว่ากา กา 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 ครบค่ะ จิกจอจานบ้างค่ะ เอาคำว่า จาก็ได้ค่ะ จา จ่า จ้า จ้า จ๋า อ่า อักษรกลางสามารถผันได้ครบทั้งห้าเสียงค่ะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจว่าอะไรคืออักษรกลาง กลับไปดูชั่วโมงที่แล้วค่ะ ก็คืออักษรกลางคุณครูได้บอกไว้แล้วว่ามีตัวอะไรบ้าง ต่อไปค่ะ อักษรสูงค่ะ อักษรสูงสามารถผันได้สามเสียงค่ะ อักษรสูงมีอะไรบ้างจำได้ไหมคะ เศรษฐีถือหีบขายขวด ใส่ผ้าฉันเฝ้าสอบรสีอ่ะตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างเป็น อ่าขอไข่นะคะ ขอไข่ก็จะผันได้เป็น ขอไข่นะคะ ก็จะมี เป็นวรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท แล้วก็วรรณยุกต์จัตวา อย่างเช่นคำว่าขา คาขา คาขาคาค้าขาคำว่าขาเป็นวรรณยุกต์อะไรคะจัตวาค่ะ ต่อไปคำว่าค่า คาขาค่าค้าขา สามัญเอกโท เป็นโทค่ะ คุณครูลืมบอกว่านิ้วโป้แทนเสียงสามัญ นิ้วชี้แทนเสียงเอก นิ้วกลางแทนเสียงโท นิ้วตรี เอ้ย นิ้ว นางแทนตรีค่ะ แล้วก็นิ้วก้อยแทนจัตวาค่ะ สามัญเอกโทตรีจัตวา คำว่าขา คาขาคาค้าขา เห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้ คำว่าค่า คาขาค่า อยู่วรรณยุกต์โทค่ะ อ่า คำว่าขา คาขาขาอยู่วรรณยุกต์เอก อ่า มีคำว่าอะไรอีก เศรษฐี คำว่าถี ที ถี ที่ ที ถี อ่า ก็คือวรรณยุกต์อะไรคะ วรรณยุกต์จัตวาค่ะ ต่อไปค่ะ การผันวรรณยุกต์ อักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำสามารถผันได้สามเสียง ก็จะมีสามัญ เสียงโท เสียงตรีค่ะ อ่ะ อย่างเช่นคำว่า คา คา สามัญค่ะ คา คำว่า ค่า คา ค่ะ ค่า เสียงโทค่ะ ค้า ค้าขายค่ะ คา ค่ะ ค่า ค้า เสียงตรีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการผันวรรณยุกต์เพิ่มเติมนะคะนักเรียนอะค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นตาราง กาจาตาปาปูรู การผันวรรณยุกต์ถ้านักเรียนจะจำเป็นอักษรสามหมู่ก็ได้ค่ะ อักษรกลางสามารถผันได้ครบกี่เสียงคะห้าเสียง อักษรสูงสามารถผันได้สามเสียง อักษรต่ำก็สามเสียง การที่เราจะใช้ตารางพวกนี้นักเรียนต้องจำอักษรสามหมู่ให้แม่นว่ามีตัวอะไรบ้าง อักษรกลางก็คือพยัญชนะที่มีกอไก่ จอจาน ดอชฎา อะไรพวกนั้นค่ะที่เราท่องมา อันนั้นคือสามารถผันได้ครบห้าเสียง อักษรสูงก็คือเศรษฐีถือหีบขายขวดนะคะ ที่มีขอไข่ขอขวดอะไรพวกนั้นนะคะ สามารถผันได้สามเสียง ต่อไป อักษรต่ำก็ที่คุณครูบอกค่ะเรียนสามารถผันได้สามเสียงตามที่เขาบอก งูใหญ่ลิงหนูม้ายักษ์ลักแหวนนจุลาอะไรพวกนั้นนะคะ ถ้าเป็นอักษรต่ำนักเรียนดูดีนะคะ จะสามารถผันได้ตามนี้ ถ้านักเรียนไม่แม่นอะไรเลยค่ะ นักเรียนให้เรียนใช้นิ้วมือเราให้เกิดประโยชน์ นิ้วโป้แทนเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวาค่ะอ่ะอย่างเช่น คุณครูจะผันชื่อคำว่าทิป ทิปค่ะ ทิป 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 แสดงว่าชื่อครูอยู่เสียงอะไรคะ สามัญเอกโทตรีค่ะ ตรี ทิป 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 ทิปมาเสียงตรีค่ะ อ่ะอย่างเช่นคำว่า อืมเอาชื่อใครดี อ่าคำว่า ทูลก็แล้วกันค่ะ ทูล ทูล ทูลคือเสียงอะไรคะ เสียงสามัญอ่ะ ต่อไปกอบค่ะกอบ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 อ่า เสียงนี้ค่ะ เสียงอะไรคะ ตรีค่ะ อ่ะหนึ่งค่ะ เอาชื่อคุณหนึ่งบ้างหนึ่ง หนึ่ง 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 คือสามัญเสียงเอกค่ะ เอาชื่อคุณมีบ้างค่ะ มี เม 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 คือสามัญค่ะนักเรียนค่ะ ถ้าเราจำตารางไม่ได้หรือว่าจำอะไรไม่ได้ให้เราใช้นิ้วมือของเราให้เกิดประโยชน์ค่ะ นิ้วโป้แทนสามัญ เอก โท ตรี จัตวา การผันโดยใช้มือนักเรียนต้องออกเสียงให้ถูกต้องนะคะอ่ะสำหรับวันนี้การผันวรรณยุกต์ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ